ก็มาร่วมฉลองความยินดีเนาะกับบ้านของศรีนวลนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแห่กันอยู่นะคะ อันนี้เราถ่ายมุมไกลให้แม่ๆดูเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับบ้านของพายชัยมงคลนะคะกำลังจะยกเสานะคะ ยกเสาเอกไปแล้วนะคะ นี่นะคะ เสาเอกนะคะ นี่เสาโทค่ะ นี่นะคะ กำลังทำพิธีกันอยู่นะคะ ไอโย ยกยกเข้าไปตรงท่อก่อนนะคะ นะคะ คือคือลื่นด้วยนะคะ คือฝนตกลงมาเมื่อคืนด้วยนะคะ อ่าทางคนช่วย อ้าว นี่นะคะ นี่นะคะ บริเวณพื้นบ้านของพายชัยมงคล นี่นะคะแม่แม่ค่อยๆเดิน นี่ค่ะ เสาเอกกับเสาโทอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็อีกสองต้นอยู่อยู่ข้างนู้น แล้วก็อีกสองต้นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ
ตายเอ้ยทรมานค่ะ
<laughs> คือใส่รองเท้าเข้ามาไม่ได้เลยนะคะ
ใส่ไม่ได้ค่ะแม่แม่สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
ใส่รองเท้าไม่ได้ดูแชะหมด <laughs> ฝนเนาะฝนตกค่ะตกแน่ปวดเลย
ต้องถอด ต้องถอดรองเท้ากันนะคะ
เขาจะแบบนี้แล้วก็จะโอบปูนเทลงอีกอยู่แล้วเลิกคนว่าเพราะว่ามันมันแข็งแรงดีขนาด
แบบเลย
ดินแต่ง
เหลือเท่าไรสร้างมัน
อืม
มันแน่นเป๊ะโลดบัดนี้
เขาจะแบบเทอีก
สร้างเฮามันสร้างไงนะมันนี่เสามันบางเบาบางกว่าของข่อยบักหลายเลย คนละครึ่งเลย
เสาต้นล้านนี่พอดีเนี่ยต้นละสองสามพันเลยสองเกียรสามพันต้นละสามพันเลยเพราะว่าเอาบางอย่างหนาได้นี่เอาสิได้เอามาเด็กก็ได้
นี่นะคะ
เนาะ
หนากว่านี่เป็นสองเท่าเลยแล้ว
ก็ว่าหมูกันแล้วเขาสั่งมากกับผู้ว่านาว่า
กำลังเอาเชื่อมกันอยู่นะคะ
จักเขาบ่เรื่องคนต่างหากเรามือหนาเลยเนาะ
ก็จะจะได้แม่แม่ก็จะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ก็มีสองงานนะคะ มียกยกเสาบ้านชัยมงคล แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่ของบ้านศรีนวลนะคะ
เจ้าเสียวจักเสาล่ะ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ร่วมเติมคะแนนให้กับบ้านของพี่ชัยมงคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางผลไม้ออนไลน์ แล้วก็ในส่วนที่ช่วยสมทบทุนมา มา มาตั้งแต่ทางโรงพยาบาลนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
เจ้ากวางไปเรื่องเลย ยืนต่อกันเอาเสา
นี่นะคะ
โอบอยู่เขาจะเอา
ก็มาร่วมงานก็จะมีควานรักนะคะ ควานรักควานแจ๊คควานหลายนะคะ เพราะว่างานสองสองบ้านเนาะ นี่นะคะ นี่ค่ะ คือเฉื่อยแฉะมากเลยนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะอยู่ข้างบ้านของพายชัยมงคลเลยนะคะ เป็นเป็นบ้านของคุณย่านะคะ ไม่ไม่ใช่บ้านของลุงหวัน บ้านลุงหวันจะอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ อยู่ที่ตอันนี้อยู่ที่บ้านนาลาดนะคะ คือบรรยากาศได้เลยนะคะ บริเวณตรงนี้ คือไม่ไม่มีไม่มีรถไม่มีอะไรผ่าน เพราะว่าติดทุ่งนาเลยนะคะ คือจะจะเหมาะมาก ไม่มีใครจะแวะผ่านไปผ่านมาได้เลยเพราะมีแต่ทุ่งเนาะ เอา เสียงช้างร้อง นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันต่อนะคะ ไปดูกันใกล้ๆเนาะ ตอนนี้ยังอยู่บนถนนนะคะ อยู่กลางทุ่งนาเลยค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ร่วมเติมคะแนนให้กับบ้านของพังศรีนวลนะคะ
สามรอบแล้วเด้อ ได้สามแต่ได้เลย เอาเอาเอานี่มาทำไมล่ะ บอกว่าหางกล้วยมากครับ คือว่าอะไรมาก จบแล้วจบแล้ว อาหารสองมากครับอันทิ้งนะแม่ เออเดี๋ยว เออเอ๊ะปูไว้เลย เออเอาเอาเสียไปปูไว้เลยก็ได้ เอาเสียไปปูเลย เอาให้เราไม่เอาไม่มาให้พ่อใหญ่เลยนะ
เจ้าของบ้านนะคะ สีนวล
เอาขันหาไม่อีกเอาขันหามา เอามาเจ้าภาพเจ้าภาพมา ไม่ได้ใส่แป้ง เออเอาหางกล้วยใส่ก่อน
นะคะ ช้างมาร่วมแสดงความยินดีกับช้างเชือกนะคะ สีนวลพี่ดาแล้วก็ชัยภูมิเนาะ
โอ้เสียงไหนให้มาลึกคึกโคมาหลายแท้ เอาพอนพอนนี่นาย โอ้ โอ้เสียงอันไหนมามาลึกคึกโคมาหลายแท้ ว่าจังได ทุกในห้องหนแห่งทางไหนใจประสงค์แนวไหนจึงล้วนมาทางพี่พ่อใหญ่ครับ เอ๊ะ
ให้ช้างออกไปนะคะ ก็วันนี้ก็ได้มาแสดงความยินดีทั้งสองบ้านเนาะบ้านแรกก็บ้านชัยมงคลยกเสานะคะ
เอ๊ะ โอ้มาสิมาขับมาพูดแต่อีหยังมาแน
วันนี้ก็ บ้าน่ของ สีนวลเนาะ
ได้อันไหน
ขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวจะพาไปดูพิธีใกล้ๆนะคะ
เออ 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 เด้ โอ้ จะใส่กันเส้นตีสนะ เอาล่างตีนโอ้คันมาล่างตีนพ่อใหญ่ เออล่างล่าง อย่าพิษอย่าพิษ เกิบโอ้ยอันเกิบก็ไม่ได้ถอดจักเทีย
มีโต๊ะผลไม้ด้วยนะคะ
นอก เออ อันนี้ถอดไม่ได้จักเทียเนาะ เอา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 ไม่มา เออ เอา เอาพ่อใหญ่กะเอาไม่ว่าก่อนตัว มันขับดังบ่
ก็กำลังทำพิธีพิธีจะเข้าบ้านนะคะ
เอา
ให้ผู้เฒ่าผู้แก่มาทำพิธีเข้าบ้าน
สิว่าจังไดก็ว่ากันตัวเอา
ก็คุณตาที่ทำพิธีก็เป็นคุณพ่อของลุงสวรรค์นะคะ
อันนั้นขันหาน
หลังจากที่ คุณคุณปู่นะคะ ไปยกยกเสาเสร็จก็เดินเดินเดินมาที่บ้านของศรีนวลต่อเลยนะคะ
ทุก ทุก
เพื่อมาทำพิธีให้นะคะถือว่าเป็น
ทุกทุก ทุกหาทุกต่อกันเป็นผู้เลี้ยงทุกเจ้าจะอยู่เจ้าจะทุกข์จะของทุกจะอยู่เจ้าเด้อ
ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะของหมู่บ้านทลาที่ ที่ถือว่าเป็นคนที่ทำพิธีต่างๆให้นะคะ
จะทุกข์จะหน่อยจะเที่ยวบงความรุ่นจะได้หลงผ่านฟังว่างเมื่อไปหับอื่น
ก็คือคุณพ่อของ คุณพ่อของควานสวรรค์นะคะ
บ่จะได้ขาแหลกกล่าวขาหักให้เป็นเขาย่ำทุกเอาถึงแป้งเงี้ยนะครับไรให้เจ้าห้องให้เอินเจ้าของบ้านให้ตื่นมาเด้อสุวรรณได้แก้วได้ทองขอขาเที่ยวทองเด้ออย่าได้มีกำเวทปัญหาตีนตำตองย่ำยิ่งขึ้นทูไถเอาตีนใจอย่าได้มีป่าพ่ายน้ำเขียดจะทักแท้ตีผู้ขาเด้
นู่นค่ะสาวๆก็ยืนรอกันอยู่ข้างนอกนะ
ส
อ
คะ
าธุ
สาธุค่ะ
เอา เหยียบขึ้นมาบันไดข้างไหนเนี่ยพ่อใหญ่พ่อท่านได้ว่าเลย
เหยียบขันหนึ่งให้เงินหมื่นแลนมาห้องเจ้าเด้
เออ เออสาธุ
อ เหยียบขันสองให้เงินแสนแลนมาเอาเจ้าเด้อ
สาธุ
เหยียบขันสามให้ลูกเต้าแลนมาหาเจ้าเด้อ
สาธุ
เหยียบเศรษฐีทั้งสามแลนมาซอย
สาธุค่ะ
สาธุ
เหยียบขันหาพวกเจ็บเจ็บเจ็บไข่เงี้ยเจ้าจะได้มี
สาธุ
เหยียบขันหกให้เป็นเศรษฐีเงินล้าน
สาธุ
เหยียบขันเจ็ดให้พ้นจากพูดพัฒนา
สาธุ
เหยียบขันแปดให้เป็นพญาเนื้อหมู
สาธุ
เหยียบขันเก้าเงินละเก้ามือละแสนเด้อ
สาธุ
ค่ะ ก็เสร็จพิธีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพา
สาธุ
พาเข้าไปในบ้านแล้วก็
เอาจับ มามา
ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ
มาพี่เด้อ
ที่มีส่วนร่วมในการสร้างบ้านให้กับพังศรีนวลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านของพังศรีนวล
เอาไว้เลยที่กันเตียงน่ะ
แล้วก็บ้านของพายชัยมงคลนะคะ แล้วก็บ้านทุกๆหลังของซุ้มท่าทรายของพวกเรานะคะ นี่นะคะ
เอา ล่างดอกว่าต้องล่างดอก
ซุ้มหลังคาแดงนะคะ <laughs> มีสีแดง
เซ็ตนี้เซ็ตเอาเลยมันดี
ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขออนุญาตหยุดคลิปไปเท่านี้ก่อนนะคะ
ไม่เหยียบผ่านกันตามอีก
เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ